ไปได้ไงวะ สองเพชรสามจุดครับ โอ เราจะไม่สนับสนุนโปรครับเราจะส่งแบนตัว แล้วก็อยู่ที่ทางทีมงานว่าจะแบนถาวรหรือแบนเจ็ดวันห้าวันเดือนหนึ่งแล้วแต่เขา เห็นชัดเจนครับ ชัดเจนเลย โปตาย
สวย
ตาย อ๋อมันไปแล้ววะ โอ้มันไปอีกแล้วไปไงวะ โดดไปแน่เลย
อ้าว
จบคลิปครับ